เด็กหญิงปาวรารอดรัตน์อายุสิบขวบ น้องชื่ออะไรนะชื่อเล่น
ชื่อสตางค์ค่ะ
ชื่อน้องส
น้องสกาย
สตัง
อ๋อสตางค์อ๋อ
น้องสตัง วันนี้
เขา
อาสุรินทร์แล้วก็มีพี่ม้าโรงแรมทะเลใสอยู่หอการค้า
อ๋อ
พี่โซ่อยู่ วาย อี ซี
โอ้ย
โน่นพี่สมบัติแล้วก็นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวมาเยี่ยม
โอ้เก่งวาดรูปเลย
เมื่อวานน้องออกทีวีด้วย
ไหวไหมลูก
แล้วไหนไหนรูปที่น้องวาดให้อา
เนี่ย
อุ้ย นี่
วาดหมดเลยอะ
มาหนูถือไม้ให้
ใส่กรอบด้วย
วาดเองเลยครับ
โอ้
คนนี้นอนวาด
นี่ใช้เวลา
วันเดียว
วันเดียว
โอ้สุดยอดอะเก่งอะ
นี่เทียบกันหน้าดูเหมือนเปล่า
โอ้นี่ก็ดูแบบ
อ่าดูแบบจากใน
นี่น้องวาดให้
โอ้สุดยอด
แล้วก็มีมีรูปอะไรบ้าง
นี่นี่ลุงตู่
อุ้ย มีรูปลุงตู่ด้วย
นี่รูปลุงตู่
ลุงตู่ถ้าดูอยู่ลุงตู่มาเอาด้วยนี่
อันนี้รูปใคร
อืม
<laughs>
นี่รูปของ
แล้วก็
อันนี้ของแฟนคุณนายผู้ว่า
คุณนายผู้ว่า ถ้าดูอยู่คุณนายมาเอาด้วย
พระราชนีโอ้เขียนวันเดียวเหรอ
ค่ะ
อันนี้พี่นี่เนี่ยพี่แต๋ว
ป้าแต๋วโอเชียน
อ๋อ
ถ้าดูอยู่มาเอาด้วย นี่โอ้โห
ป้าถ่ายบอกกิฟต์มาให้ให้ให้กิฟต์มากับ
อืม
คุณแม่
นี่กำนัน
กำนัน
โอ้
อืม
ย
นี่น้องวาดเองเหรอ
วาดเองค่ะ
เก่งมาก
กำนัน ตำบลนาชะอาง ถ้าดูอยู่มาเอาด้วย
อืม
นี่น้องวาดให้
วันนี้เดินไหวไหมลูก
มีในหลวงด้วยนั่น
ละหลวงราชนีโอ้นี่นี่เราใครซื้อกระดาษให้ตัวเองซื้อกระดาษให้เหรอ
นี่ ในหลวงราชินี
อันนี้ท่านปลัดซื้อมาให้ค่ะปลัด
อืม
อืม
อันนี้พี่ที่เขามาช่วยค่ะ
อ๋อ
เราซื้อได้
ได้เราซื้อไปโรงเรียนได้ขอซื้อน้องก็ได้
อืม ทราบว่าผู้ว่าเพิ่งลงมาเยี่ยมเอายามาเพิ่มให้ใช่หรือไม่ฮะ
ใช่ผู้
ใช่ค่ะ
ผู้ว่าเอารูปไปแล้ว
ใช้ยาตัวไหนนะ
อ่าใช้ยาเป็นของเจ้าเดิมค่ะ แต่ว่าเพิ่มมาอีกสามตัวค่ะ
เจ้าเดิมนะกิน เพิ่มมาอีกสามตัวกินได้อีกกี่เดือนฮะ
ค่ะ อ่ากินได้ประมาณสี่เดือนค่ะ
อีกประมาณสี่เดือน
ค่ะ
ไอ้ไอ้นี่เขาทำอะไรครับงาน
อืม
อันนี้เขาทำพวงกุญแจค่ะ
ฝีมือ เหรอไหนแบบไหนครับดูตัวอย่างนะนี่น้องเสนอขายอยู่อันเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เดี๋ยวหนูเอาหมดเลย
เออเหมาหมดเลยอ่ะ
เหมาหมดเลย
เหมาหมด
เหมาหมดมี
เพราะว่า
เลย
แค่นี้มีอีกไหมลูก
ลูกน้องที่โรงแรมเป็นผู้หญิงเดี๋ยวให้เขาไปใช้
มีมีไหมลูก
อืม
หมดแล้วค่ะ
ต้องลุกขึ้นมาขยันทำเยอะๆนะ
มาลูกไม่ไหวแล้วน้องสุด
จะได้ไม่เบื่อ
ไม่เป็นไรจะได้ไม่
แล้ว
เนาะ
เบื่อลูก
จะได้ไม่เบื่อเนาะ
อืม
เนาะ
อืม
สู้ๆนะคะนะ
นี่งานฝีมือ
เร็วๆนะ
เอ่อพูดไม่ออกเลยอ่ะ
ถ้าไม่ไหวก็ inbox หาลุงนะ
ทนขนาดนี้นอนขนาดนี้ทำขนาดนี้
มีพี่พี่อะไรก็ไม่รู้ inbox ไปอ่ะ
ใช่ค่ะพี่คนนั้น
ข้างบ้าน
เนี่ยฮะ
เขาคอยประสานติดต่อเหมือนแม่ไม่ได้มาเช็ค
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
ชื่อหญิงค่ะ
ชื่อหนิง
หญิง
อืมหญิง
หญิงอืม น้องหญิงเขา inbox ไป
ค่ะ
ว่าน้องไม่ค่อยไหวแล้วอะไรเงี้ย
นี่ครับช่วยอุดหนุนได้ฮะมีขายอยู่ที่โรงแรมทะเลใสนะครับอยู่ที่หาดทุ่งบัวแล่น
อา อาก็เลยแบบรีบมาเยี่ยมเลย
ใครคิดถึงน้องนอนเป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับก็เชิญได้นะครับไปช่วยอุดหนุนได้คุณมารับตลอดเลยไหมน้องทำได้ตลอดไหมลูก
อืม อืม
วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ทั่วไปเขา
ห้าสิบ ได้ค่ะ
ห้าสิบใช่ไหม
ห้าสิบ
อืม
เพราะเราช่วย
ก็วันวันก่อนผู้ว่าเหมาได้เงินไปตั้งหลายหมื่นนะกี่หมื่นนะวันนั้นนะ
อืม นะใครจะไปซื้อช่วยเหลือน้อง
ค่ะ
นะช่วยเหลือน้องเงินเงินที่ขายได้เอามารักษาน้องนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปเป็น เดี๋ยวจะเอาไปเป็นที่ระลึก
ใคร
อืม
ให้ลูกค้าเวลาเช็กอินน่ะค่ะไม่ไม่ไม่ขาย
เออ ไอ้ที่ระลึกก็ที่ลึกก็แล้วใครจะช่วยเหลือน้องเท่าไหร่นะไป
ค่ะ
หาซื้อได้ที่ตามโรงแรมของทะเลใส
ค่ะ
หาดทุ่งวัวแล่นนะครับ
อืม
ค่ะ
นะช่วยเหลือน้องกันนะฮะเราเห็นช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
มาช่วยกันนะคะ
อืม
ช่วยกันฮะ
น้องน่ารักมาก
นี่ขนาดน้องเขานอนป่วยติดเตียงนะฮะดูนะฮะ
อืม
ค่ะ
การวาดรูป
พี่มาร์คนิดนึง
ค่ะ อยากให้มาช่วยกันค่ะ น้องนอกจากหน้าตาสวยแล้วนะคะ ครอบครัวดูแล้วน้องๆลำบากจริงๆค่ะ ใครมีความสามารถที่จะช่วยเหลือได้มากน้อยยังไงก็มาช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็มาดูแลมาเวียนกันมาดูแลน้องๆกันด้วย
ให้กำลังใจกัน
ค่ะ ให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะ ส่วนของ
จะมาให้น้องออกแบบวาดรูป
ค่ะ
สุดยอดด้วยนะ
นี่ค่ะ
นี่รูปที่น้องวาดนะ
ลูก รัชกาลที่เก้าค่ะ
รูปคุณสุรินทร์นะนะมีมี
น้องเก็บรายละเอียดแม้แต่
นี่
นี่นี่
หยาดเหงื่อของรัชกาลที่เก้านะคะ
อันนี้อันนี้อาไปเลยนะ ให้อาเลยป่ะ
ยังไงใครมาว่างๆมาอุดหนุนกันนะคะ
เนี่ยเนี่ย นี่รูปคุณสุรินทร์นะฮะเพจชุมพรฟ้าใหม่เรา
ค่ะ
นะฮะสวยนะฮะใส่กรอบไม่เรียบร้อยครับ
ค่ะ
อืม
มาช่วยน้องมาเป็นกำลังใจเอ่อใครคิดว่าอยากจะมีภาพเขียนด้วยลายเส้นลายมือของน้องนะครับเชิญนะครับมาให้น้องวาดได้
ครับ
ท่านมีโอกาสท่านรีบมานะฮะอันนี้ก็ดูนะฮะช่วยกันอุดหนุนได้
อืม ครับ
คิดดูนะฮะน้องเขาวันนี้ไม่สบายหนักก็คือนอนติดเตียงไม่ได้ติดเตียงนอนวันนี้ปวดมากก็เลยเดินเหินไม่ไหว่
ใช
ค่ะ
ก็ก็พวกเราเลยมาให้กำลังใจกันนะฮะแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณโซ่ด้วยนะคะ
นะ
คุณโซ่
โซ่ น้ำดื่มพราวเอาน้ำมาให้ยี่สิบแพ็ค น้องโซ่วาย
น้ำดื่มนะ
อีซี
เป็นน้ำดื่มสะอาดเลยลูก
อืม วาย อี ซี คืออะไรคือ
สวยนะ
ว าย ซี นะครับก็เป็นองค์กรในการร่วมกันพัฒนาหอการค้าครับเป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆวันนี้หลักการสำคัญคือว่าเราจะทำยังไงให้พวกเรา มีส่วนเผื่อแผ่ต่อสังคมได้บ้างผลักดันพัฒนาธุรกิจเราบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นองค์กรที่อยากเชิญเชิญเพื่อนๆนะครับมาช่วยกันนะครับแล้วก็เราเราเห็นอะไรที่มันเอ่อสามารถช่วยเหลือได้ในสังคมนะครับก็คนละไม้คนละมือนะครับ
ครับ อืมคนละไม้ละมือ
ครับ
วันนี้เอานอกจากน้ำดื่มพราวมาแล้วเห็นบอกจะมอบเงินด้วย
ใช่ครับวันนี้เรามอบเงินจริงๆมอบ
ใช่ไหม
พวกเรามามอบเงินด้วย
เงินผม
อืม
หลักคิดก็คือเราซื้อรูปนะครับ
ค่ะ อันนี้ซื้อก็อย่างหนึ่งนะคะ
อืม
ครับ
มอบเงินอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม เราแยกกันนะ
อืม เอานายกนายกนายกมอบให้น้องเท่าไหร่
นี่ ช่วยช่วยกันพันหนึ่งครับวันนี้เราเตรียมตัว
ค่ะ
หนึ่ง
มาอยู่แล้ว
สอง
ครับผมอ่ะ
สามสี่ อาช่วยห้าพันบาท
อืม
ทะเลใส
อ่ะ
อ่
สามพัน
อันนี้ร่วม
า
ค่ะ
กันนะครับเป็นกำลังใจให้ในโลก
อ่าคุณอนันต์นายกสมาคม
อ่า
ค่ะ
หนึ่งพันบาท
ของทะเลใสสามพันค่ะ
ทะเลใสสามพันบาทนี่เอา
แล้วก็อันนี้
น้ำดื่มพราว
น้ำมึงพาราว
หนึ่งพันสามพันครับแต่พี่ขออนุญาตซื้อ
สามพันบาท มาให้กำลังใจ
ซื้อซื้อรูป
ซื้อรูป
อ่าซื้อรูป
ซื้อรูปต่างหาก
อืม
รูปนี้เขาน้องเขาขายไหมเขาตั้งราคาอะไรไหมลูกกรอบ
พี่โซ่โซ่โซ่
ค่ากรอบมันก็มีนะ
อันนี้คือน้อง
อันนี้ค่ะ
อ๋อ
เขา
สวย
เออที่ผมกำลังจะ
มีความตั้งใจว่าระหว่างที่เขาแบบว่ายังทำได้
มาช่วยนี่อ๋อ
เขาจะวาดคนที่มาช่วยเขาอะค่ะเพื่อ
คุณแม่อวยพรให้หนูขอให้มี
อ๋อ
ตอบแทนน้ำใจมาช่วย
ปาฏิหาริย์ให้หนู
โอ้
น้องค่ะ
หายนะลูกนะ
นี่นี่คือปฏิฐานของน้องนะครับมาจะวาดรูปทุกท่านที่มาช่วย
ให้สิ่งดีๆกลับเข้ามานะลูกนะ
เหลือน้องเขาน้องตั้งปฏิฐานว่าจะวาดรูปให้ทุกคนเลยนะฮะก็ดูนะฮะนี่รูป ท่านดรสุรินทร์นะครับ
รัชกาลที่เก้า
เรียบร้อยนะฮะเขียนให้เรียบร้อยเลยครับลายมือของน้องเองนะฮะดูนะฮะ
อืม ชื่อสกุลถูกต้องด้วย
เออถูกต้องด้วยทุกอย่างเลยนี่คือคือความสามารถของน้องเขามีหลากหลายนะแต่ด้วยเรามาช่วยกันเป็นกำลังใจนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้วาดผมแล้ว
อืม ครับ
นะฮะ ไม่ลายเส้นพวกนี้เราหายากนะเราเราจะหาลายมือเนี่ยแรงงงแรงเงาเขามีให้ครบทุกอย่างเลยฮะฝีมือน้องไม่ใช่ย่อยๆเลยนะครับ
อืม
ผมขออนุญาต
คุณแม่
อันนี้
อืม
อันนี้พี่ซื้อนะลูกนะโอเค
นี่คือรูป
อาจตั้งใจแม่
รูปหล่อเก้า
โอ้พี่โจซื้อรูปละพันเลย
ไม่ว่า <laughs> โอเคครับขอโทษนะครับลูกนะ
เพราะนี่เราไปซื้อ
อืม
เออ
อุปกรณ์
นี่
รูปสวยมากเลยลูก
รูปสวยมาก
อืมชอบชอบครับ
กิจการพี่โจก็จะเจริญรุ่งเรืองมาก
แค่น้อง
เออจริงๆอยากให้ อยากให้คุณแม่คุณแม่ทางนี้หน่อยอยากให้คุณแม่ให้นี้เลย
วันนี้แม่
อ๋อ หมายเลขบัญชีโอนเลยมีไหม
ต้องเดี๋ยวต้องดูใน
มัน
นี้กันค่ะ
ได้ได้อ่ะขอขอดูหน่อยเลยเพราะว่า
ใครจะใครอยู่ไกลนะ
เพราะว่าหลายๆเคสเขาอยากจะบริจาคปรากฏว่าไม่มีช่องทางก็เราก็จะได้ให้เลยอ่ะ
อืม อืม ได้ครับ
ไหนๆก็จะช่วยน้องแล้วล่ะ
ก็ไม่ต้องมาผ่านพวกเพจเราไม่ต้องมาผ่านคือผ่านเข้าบัญชีเพราะพวกเราไม่ใช่มูลนิธิไม่ใช่อะไรที่จะรับบริจาคนะครับ
ใช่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 ไม่ต้อง ผ่านเข้าบัญชีเลย เลขเลขของน้องเลยมีไหม
อ่าเอาเอาให้เข้าบัญชีโดยตรงของ
ของน้องไม่มีบัญชี
ของแม่นะ
อ๋ออันนี้ของแม่ใช่ไหมอันนี้อันนี้เป็น
อ่าแม่แม่มาบอกหน่อย
อ่าเป็นบัญชีแม่อ่ะ
คุณแม่บอกหน่อยอะ ว่าหมายเลขอะไรแล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายใส่เข้าไปคุณแม่บอกเลขบัญชีหน่อยช่วยน้องนะ
ทำหน้า อันนี้เป็นบอกเลขบัญชีเลยครับเป็นธนาคารเอ่อ
ธนาคารธกสค่ะ
ธนาคารธกสนะครับหมายเลขบัญชีจ้ะ
หมายเลขบัญชีศูนย์สองค่ะศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดห้าแปดศูนย์เก้าค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวกันกนิษฐ์รอดรัตน์ค่ะ
น้อยก็จะรู้สึกว่า
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าใครที่อยู่ไกลนะฮะไม่สามารถจะมาช่วยเหลือน้องได้อยากเป็นกำลังใจหรืออยากช่วยค่ารักษาคำว่าเป็นโรคมะเร็งค่าใช้จ่ายสูงอยู่แล้วไม่ต้องถาม
อืม ใช่ สูงมาก
ให้คนจนคนรวยยังไงผมคิดว่าเป็นคนเหมือนกันหมดนะฮะก็อยากจะให้ช่วยเหลือก็สามารถจะโอนเข้ามาตามนี้ได้นะฮะแล้วก็คุณแม่ก็จะเป็นผู้ดูแลเป็นค่ารักษาน้องอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลยนะครับก็
ครับ ครับ
ก็ตามนี้เลยนะฮะเนี่ยตามที่เดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับก็
ใช่ใช่
เอ่อไม่ต้องมาผ่านชมรมเราชมรมเอ่อชมรมหรือพวกเราเพจชุมพรฟ้าใหม่หรือว่าในทีมงานพวกเราทำงานเราจะไม่รับบริจาคโดยตรง
ครับ
เราจะให้ไปถึงมือคุณที่คุณต้องการจะช่วยเหลือนะครับต้องการจะช่วยเหลือก็คือให้
อยากให้เล่าเรื่องนี้หน่อยเรื่องที่ว่า เขียนฎีกาถึงในหลวงไงอยากจะให้อ่านให้ให้ฟังหน่อย ว่า ยังพอจำได้ไหมหรือต้องอ่าน
ต้องต้องอ่าน
อ่ะอ่านเดี๋ยวอยากให้อ่านให้น้องอ่านไหมน้องมีมีพลังไหม มีพลังอ่านไหม
ให้ ให้น้องอ่านก่อนก็ได้ค่ะ
ให้น้องอ่านไหมโอเค อ๋อนี่นี่คือเอ่อฉบับของที่น้องอ่ะน้องเขียนถึง
ค่ะ
แล้วนี่คือฉบับที่แม่เขียนถึง
ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นให้น้องอ่านนิดนึงนี่อ่ะนี่ตั้งไว้นี่เลยทำไมน้องอ่านไหมอ่านได้นะ ไข้ขึ้นไหม โอเคไม่ขึ้นอ่าน้องอ่านเลย
ในหลวงทรงเมตตาช่วยหนูด้วยนะคะ หนูอยากหาย อยากไปเรียนหนังสือ หนูไม่มีเงินรักษาถ้าหนูหาย หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ หนูอยากเป็นหมอ หนูจะเป็นหมอที่ดีช่วยเหลือคนป่วยที่ไม่มีเงินรักษา เพราะหนูเข้าใจบางคนที่จนไม่มีเงินรักษาเขาต้องทุกข์ทรมานมากมากเหมือนแม่หนูและหนูตอนนี้ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับค่ะ หนูรักในหลวง
อืม คุณแม่อ่านถึงเอ่อที่คุณแม่เขียนถึงในหลวงอะครับ
ค่ะ เป็นจดหมายที่ถวายฎีกาถึงในหลวงนะคะ บ้านเลขที่ สี่สิบทับสอง หมู่สาม ตำบลนาชะอัง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร แปดหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ วันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ข้าพเจ้า นางสาวกันกนิษฐ์รอดรัตน์ อายุ สามสิบห้า ปี อาศัยอยู่จังหวัดชุมพร ขอกราบบังคมทูลเรื่องราว และขอความเมตตาความช่วยเหลือจากในหลวงด้วยนะคะ และขอเขียนโดยใช้คำพูดปกติค่ะ ถ้าหนูเขียนผิดหรือใช้คำที่ไม่เหมาะสม หนูขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ มีลูกสองคน คนโตอายุ สิบ ปี ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ตั้งแต่อายุ หก ขวบ พ่อของลูกทิ้งไปตั้งแต่ลูกป่วยค่ะ หนูทำงานหาเงิน พาลูกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดต่อเนื่อง จนมาช่วงโควิด หนูตกงานไม่มีเงินพาลูกไปรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ จนประมาณต้นเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกหนูมีอาการปวดตามข้อกระดูกตามเนื้อทั้งหมด หายใจเร็ว หนูพาลูกไปโรงพยาบาลชุมพร หมอบอกว่าลูกกลับมาเป็นซ้ำรอบสอง ส่งตัวต่อไปโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ซึ่งหนูเลือกรักษาลูกแบบประคับประคองค่ะ เพราะหนูไม่มีเงินที่จะรักษาลูก ทั้งค่าเดินทางค่ากินในโรงพยาบาล เพราะถ้ารักษาหมอบอกว่า จะใช้เวลาเป็นปีค่ะ ประกอบด้วยหนูลาออกจากงานมาเจ็ดเดือน ตั้งแต่ลูกเริ่มป่วย พอลูกติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ หนูมีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน หนูก็ขายตอนไม่ได้ทำงาน เอาเงินมาเป็นค่าอาหาร แพมเพิร์สของลูก จนเงินหมด ลูกหนูเขาเป็นเด็กขยันเรียน เขาประกวดแข่งขันคัดลายมือได้ที่หนึ่งตลอด ก่อนป่วยติดเตียงเขาไปประกวดคัดลายมือได้ที่หนึ่ง และต้องไปแข่งต่อค่ะ แต่มาป่วยก่อนค่ะ เขาเปิดดู YouTube เขาบอกเป้าหมายของเขาคือ อยากคัดลายมือได้ถ้วยรางวัล คัดลายมือของในหลวงค่ะ ครอบครัวหนูเป็นครอบครัวที่ยากจนค่ะ ไม่มีที่อยู่อาศัย อยู่ในพื้นที่สวนเป็นที่ดินของคนอื่นค่ะ ทุกวันนี้หนูทุกข์มากค่ะในหลวง หนูจึงเขียนจดหมายถึงในหลวง ในหลวงช่วยลูกหนูด้วยนะคะ ลูกหนูอยากเดินได้ อยากไปเรียนหนังสือ เขาอยากไปโรงเรียนค่ะ หนูรู้สึกอุ่นใจ ถ้าจดหมายฉบับนี้ถึงในหลวง ว่าลูกหนูต้องได้รับเมตตาจากพระองค์ค่ะ มีรายละเอียดอีกมากมายที่หนูเขียน แต่หนูเขียนได้เพียงสั้นๆเท่านี้ เขียนไปพร้อมกับน้ำตา สุดท้ายนี้หนูขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด ค่ะ
ก็ ให้กำลังใจครับก็หลังจากที่จดหมายฉบับนี้ไปถึงในหลวงก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกับพวกเราแล้วก็พมจ.ก็ได้ลงพื้นที่รวมถึงอดีตรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ด้วยนะครับก็หลังจากนั้นก็ทำให้ชีวิตของ น้องสตังก็ดีขึ้นมาแล้วก็ได้ยาที่ ทุกๆคนเอามาให้นะครับก็ทำให้น้องแข็งแรง นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของการสร้างภาพ ก็เป็นภาพที่ออกไป ทำให้สังคมได้รู้ว่ายังมีคนที่ยากลำบากอยู่ข้างหลัง นะครับก็ อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจกันแล้วก็เป็นภาพดีๆที่ออกไปสู่สังคมนะครับก็อย่างน้อยก็ทำให้สังคมได้อยู่อย่างสงบสุขนะครับมีการแบ่งปันกันวันนี้ก็รู้สึก ซาบซึ้งใจถึง พี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็ใส่ใจเคสนี้มากนะครับก็ผู้ว่าก็เลยบอกให้พวกเราลงมาดูแลเยี่ยมโดยความสม่ำเสมอนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวอาให้เบอร์ไว้ถ้ามีอะไรไม่ไหวจริงก็ให้โทรหานะครับก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณค่ะ อย่าให้เบอร์ไว้